มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่ดับไป อย่ายึดสภาวะทุกข์หมู่นี้ อย่ายึดอารมณ์นั่นเอง อย่ายึดความคิด อย่ายึดมโนภาพ อย่าไปยึดอาการที่เฮากำลังปรุงแต่งอยู่แต่ละขณะขณะขณะ ให้เขาปรุงแต่งของเขาไป ให้เขาปรากฏของเขาไป เฮามีหน้าที่แค่รู้ รู้ซื่อๆ <laughs> ให้รู้ซื่อๆ คล้ายๆกับว่าเฮาเห็นรถเขาชนกัน เฮาก็รู้จั่งซั้นน่ะ เฮาเห็นหมากัดกัน เฮาก็รู้จั่งซั้นน่ะ เฮาเห็นคนไปหาส่อนฮวก เฮาก็รู้จั่งซั้นน่ะ เฮาเห็นเขาดีใจ เฮาก็รู้จั่งซั้น เฮาเห็นเขาเสียใจ เฮาก็รู้จั่งซั้น เฮาเห็นอารมณ์เจ้าของ ขณะที่กำลังกินตำซั่ว ตำบักหุ่ง ตำแตง หมกฮวก เฮาก็เบิ่ง เฮาก็รู้จั่งซี้แหละ มันรู้แบบใด เฮาก็รู้ว่ามันรู้แบบนี้แหละ มันคิดอิหยัง เฮาก็รู้ว่ามันคิดแบบนี้แหละ รู้ซื่อๆ รู้แล้วก็แล้วไป นี่แหละธรรมะ เพื่ออิหยัง เพื่อจะให้ฮู้ว่า มันบ่มีอิหยังเป็นเฮา เป็นของของเฮาจักอย่าง อย่าไปยึดเด้อ ยึดเมื่อใดก็ทุกข์เมื่อนั้น เป็นโตเป็นตน เป็นเฮาเป็นผู้ไปทุกข์ เป็นเฮาเป็นผู้ไปสุข
ธรรมะเพื่อการตื่นฮู้ พ้นทุกข์ได้เพราะฮู้ LINE @Panya9